สวัสดีค่ะแฟนทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวป้าเพชรซี่จะพาไป ไปยามรอบนะคะ คิดว่ามันมีลมค่ะ มีลมเมื่อคืนน่ะ ลมหนักเลยนะคะ ก็เลยจะพาไปเผื่อได้ค่ะ ก็จะไปกับลุงคิดกับสดานี่แหละค่ะ ลุงคิดก็ชื่นชมมะนงมะนาวเขาอยู่ค่ะ
Good morning แฟนทางบ้าน
อ่ะยังไม่ได้แปลถ่ายเลยโอเค โอเคปะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะได้ไหมลุงคิดบอก Good morning แฟนทางบ้านอยู่นะคะโอ้หญ้าเริ่มขึ้นแล้วเนี่ยหญ้าเริ่มนั่นละเดินยาก อันนี้ก็เช้าเช้าอยู่นะคะ ประมาณเจ็ดโมงครึ่งค่ะ ต้องไปเช้าหน่อยค่ะ น้ำก็ยังไม่ใหญ่เขาก็กำลังจะเกี่ยวแล้วค่ะ เราก็เลยต้องกดข้าวลงค่ะ เพราะว่ารถไถมันมาขึ้นตรงอ่ะคันเทนาไม่ได้ค่ะ ต้องกดข้าวไปตรงนู้นค่ะ ไปฝั่งนั้นถึงจะแบบรถก็จะได้เกี่ยวได้ได้โอนะคะ ส่วนข้าวเราก็น่าจะอีกอาทิตย์กว่าๆค่ะ แฟนทางบ้านที่ว่าจะสั่งข้าวเดี๋ยวก็ต้องรอก่อนนะคะ ข้าวเรามันยังไม่ไม่เม็ดยังไม่ ไม่เต็มร้อยนะคะ เม็ดข้าวยังไม่เต็มร้อย อันนี้หอมมะลินะคะ ต้นเขาจะเล็กกว่าข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจะต้นใหญ่กว่า อันนี้ก็ได้ไหมมีไหมอุ้ยน่าจะมีอยู่นะ เออ มีอยู่นะเห็นไหม เออ กูดอุ้ยอลอดเลย
And snails.
เออ โอเค โอเค ออเลย อ่ะ ไม่ไม่ไม่อยู่ต้อง เออ สไลด์ เออ แล้วก็ open door yes อู้เห็นไหมคะ ลมมา if winter come อ่ะ อ่า โอ้ ว้าว อุ้ยได้ค่ะ อุ้ยเลิศ อ่ะ
Hold it, hold it.
yes ให้ลุงคิดใส่ต่อค่ะ น้ำก็ต้องเอาออกค่ะ อุ้ยได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูสอนอีตรงปลาใหญ่อะค่ะ จะได้ไหมนี่ค่ะ ก็ได้กินทีละเล็กๆน้อยๆเอา เอานั่น cover little bit เดียวเออ ลมค่ะ เนี่ย ถ้าลมมาแบบนี้จะโอเคค่ะ ปลามันจะเข้ามันจะหนีลงบ่อไปโอเค เนี่ย เออ ได้อยู่ เดี๋ยวให้น้ำเผยเขากันสดาบอกได้ไหมพ่อ ได้ไหมแม่ เออ ได้อยู่เลิก เออ มีกำลังใจค่ะแบบนี้ ถ้าลมมาค่ะ แฟนทางบ้านถ้าลมมามันก็จะ มันจะหนีลงบ่อ เพราะน้ำก็จะเริ่มแห้งแล้วไงค่ะ กว่าจะเกี่ยวป้าเพชซี่อีกสิบกว่าวันก็น้ำก็คงจะแห้งกว่านี้ค่ะ แห้งกว่านี้เยอะเลยแหละ มันก็จะดีกับข้าวเรานะคะ หน้าแถวนี้ก็ดีค่ะ เหมือนเขา อืม ป้าเพชซี่จะพูดยังไงอะ หน้าน้ำก็มีนะคะ ไม่ใช่ว่าแห้งเติน แต่พอเวลาน่าจะเกี่ยวข้าวน้ำเขาก็เริ่มแบบนั่นของเขาเองนะคะ เลิศอะ เดี๋ยวถ้าหน้าแล้งๆนะคะ ตรงนี้ก็จะชุ่มชื่นนะคะ เป็น โอเอซิส เลยนะคะ คิดเขาจะเรียก โอเอซิส ของเขา แล้วก็ตัดสินใจถูกมากนะคะ ที่เรา เออเนี่ย ไอคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ ที่กินข้าวกับลุงคริสนะคะ เอ่อ ป้าเพชซี่ก็ ไอเขามาใส่ตรงนี้เพื่อนป้าเพชซี่อ่ะ แล้วรอบเขาอ่ะ ไม่รู้ว่าหมาหรืออะไรนะโห รอบพังเลยเขาบอก และปลาหมออ่ะ เยอะแยะไปหมดเลย มาดูเขาอารมณ์เสียมากเลยอะค่ะ ลุงคริสหัวเราะ ไปลุงคริสเดินไปดูก่อนเลย อันนี้ให้ big fish นะ big size เนี่ย ถ้าหน้าแล้งนะตรงนี้จะเลิศมาก จะโอเลย Good นะ have กำลังใจ อู้ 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 have have นะ I see you yeah but not too much big size ด้วย but แต่มีค่ะ มี มีเห็น เห็นน้ำกระเพื่องอยู่ เอา เอา เอาต้นไม้เอา first อุ้ยมี อุ้ย แต่ไม่รู้ big size can you take them up first อู้ careful careful Chris a lot อยู่ โอ้โอเค อู้มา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 ตรงอุ้ย big
Go over there.
big size ด้วย โอเค อุ้ยปลาหมอเยอะเลยป่นแซบค่ะ เดี๋ยวให้น้าเผยป่น โอ้วันนี้ป่นปลาหมอเลยค่ะ ให้น้าเผยจัดเลย ว้าว แล้ว big size ด้วยคริส โอ้เห็นไหมคะ ถ้ามีลมอ่ะ แต่ปลาช่อนใหญ่ไม่นั่นแล้วไม่เป็นไร เมื่อวานกินต้มปลาช่อนใหญ่ไปละ แต่วันนี้ป่นปลาหมอเลย ผักลวกค่ะน้าเผยต้มเลยเฮ้ยป่นปลาหมออร่อยนะคะ ปลาช่อนต้องต้มค่ะ นี่อุ้ยมีมีปลาช่อนด้วย เดี๋ยวให้น้าเผยป่นค่ะ สอนให้ลุงคริสทำค่ะ คิดเขาเก่งอยู่ละ อยู่นิดโอเค โอเค อยู่ take ตรงนู้น เดี๋ยวว่าไปซี่ช่วยยกตูด โอเค
Okay.
อู้ a lot เลยซิสลี่อุ้ยเยอะเลย เออ นี่ โอเค perfect อือฮึ
Wait, it's not open enough.
โอเค อ้าว ยังเปิดไม่
Too much fish.
เออ ปลาเยอะไป อุ้ยเยอะเลย อืม วันนี้ไม่ผิดหวังค่ะ happy happiness อ่ะ close first อ่ะ อันนี้ close ปาก เอ้า วันนี้วันป่าอยู่ไม่เห็น เนี่ย เนี่ย <laughs> ระวังมันตอดมือนะ อุ้ยได้ครึ่งถุงเลยอ่ะ เออให้น้าเผยป่น careful careful take ตรง head มันอะปลาหมออะโอเค perfect อันนี้ลุงคิดก็ไปใส่เหมือนเดิมนะคะ คลุม yeah take money money I think inside ไม่เอา little bit ไหมเดียเออเอา อุ้ยนี่ค่ะมะละกอต้นนี้มีลูกค่ะ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าเนี่ยสิเห็นลูก อันนี้น่าจะเป็นตัวเมียค่ะนี่ค่ะตรงทางเข้ามาเราเลยค่ะ ก็ดีค่ะป้าพิซี่ตัดสินใจถูกมากมาถมตรงนี้นะคะ มาทำให้เรามีที่เดินค่ะ แล้วก็สองนะคะสองก็เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นตัวผู้ พี่แดงบอกว่าให้เอาไว้ เพราะว่ามันจะได้ผสมพันธุ์กับตัวเมียเห็นไหมคะ ตัวผู้อ่ะดอกอย่างอย่างเดียวเลย มีแต่ดอกค่ะ แต่ลูกไม่มีโหมะกอกน้ำเราก็ดกเหลือเกินค่ะ ตอนนี้ต้นไม้เราก็เริ่มออกดอกออกผลกันจริง ๆนะคะ นี่ก็รอบเราก็ใส่กลับเข้าไปแล้วนะคะ เนี่ยลมแบบนี้ดีค่ะ แฟนทางบ้าน อย่างน้อยๆก็จะได้กินปงกินปลานะคะ และปลานาค่ะ และนาออร์แกนิกแบบนี้ด้วยนะคะ กินแล้วสบายใจค่ะ ก็ใส่ใส่รอบกลับเหมือนเดิมแล้ว ทีนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ อันนี้ถุงขยะไข่เนี่ยซีไม่ค่อยชอบค่ะ เก็บค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็มีที่เดิน นู่นคิดโชว์หน่อยสิ โอ้โห ดูค่ะ เยอะมากเลยค่ะปลาหมอป่นอร่อยค่ะ เดี๋ยวให้น้าเผยป่นค่ะทำป่นปลาหมอเลยนะคะ ต้มไว้ แล้วแบ่งไว้ให้ใส่ตู้เย็นไว้ให้ยาม่องด้วยค่ะตำไว้ แม่ว่าพี่ซี่ชอบทำแล้วก็ต้มแล้วก็ตำไว้เวลาจะกินก็ต้มน้ำปลาร้าปรุงแค่นั้นเองนะ เมื่อวานน่ะสงสารเพื่อนเลยค่ะ นางมาดูแล้วแต่นางบอกว่านางลืมเอากระถางมา นางก็เลยใส่รอบไว้ รอบไว้ทีเนี้ย ตอนเช้านางมาดูน่ะ ก็บอกครึ่งรอบเลย เนี่ย นางใส่ตรงนานาตรงนี้ค่ะ นี่นางมาตอนเย็นน่ะ รอบนางก็พัง แม่ไม่แน่ใจว่าเป็นหมาหรือเปล่านะคะเนี่ยนางมาใส่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยมาใส่รอบตรงนี้ไว้เนี่ย ระหว่างนามา ระหว่างนาเห็นไหมคะ จะลงสระ เนี่ยต้องมาใส่เพราะว่าลมแบบนี้น้ำมันจะแห้งปลามันจะหนีมันจะหนีลงบ่อ ก็คือหนีน้ำแห้งความหมาย ทีนี้ไม่รู้ใครนั่นน่ะแต่ไม่คิดว่าไม่น่ามีใครมาเอานะคะ มันไม่มีใครมาเอาหรอกค่ะแต่ที่แน่ๆหมา ดูค่ะโอ้โหเนี่ยใส่แค่ช่วงเย็นนะคะ ไป เดี๋ยวไปขังไว้ให้น้าเผย ทำเมนูป่นค่ะ ป่นวันก่อนป้าเพชซี่ก็ป่นแต่นั้นมันเป็นป่นปลาทูทอดเนาะ แต่อันนี้น่าจะเป็น ป่น ป่นปลาหมอ น้ำพริก <laughs> save เงิน <laughs> save เงิน for food ทีมงานแล้วจะให้แกตำ แล้วก็จะใส่ถุงแบบแห้งๆ ไว้ให้ยายม่องค่ะเดี๋ยวแม่ป้าเพชซี่ก็กลับลงมาแล้วใกล้เกี่ยวข้าวแล้วนางต้องมาเป็นประธานค่ะ กิตติมศักดิ์ <laughs> กิตติมศักดิ์เวอร์วังค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวก็จะถึงบ้านแล้วก็จะไปขังไว้นะคะ โซดาโซดามองไม่เห็นพ่อกับแม่ค่ะ นางงงจะลงนาหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวคริสจะเดินบังกล้องฉัน นางไม่รู้อ่ะโซดา มาคัม เห็นไหมน่ะ โอ้เดี๋ยวนะลงนาไปละ ไม่ไม่ไม่เออโกเทคลุงคิดต้องไปเอาโซดาค่ะโซดาเดินลงนาแล้วนางหาทางไม่ อ่ะเจอละเจอทางออกละ ระยะไกลนางจะมองไม่ค่อยเห็นค่ะ โอเค good girl ลูก good girl good girl โซดา เอ็ดมาโซดามาไป ไปเร็ว อย่าไปห่างเชือนลูกเดี๋ยวลูกก็หลงหรอกเดี๋ยวก็ลงนา จะลงนาไม่ได้นะลูก ครับ มาดูป้า มาดูป้าป้าอ่ะป้า โซดาไปเปิดถุงค่ะตอนที่ป้าพี่ซี่ปิดไปนะคะเพราะว่า <laughs> ปลาออกจากถุงโซดาเอาตีนเกี่ยเกี่ยเปิดนางตาไม่ดีนะแต่นางเปิดถุงปลาได้ค่ะ ปลาหมอเอ่อกระโดดออกมาสามสี่ตัวป้าพี่ซี่วิ่งไล่จับอยู่ค่ะ โอ้โหโซดาโซดา โซดาค่ะ เขางงค่ะ เพราะพระเสียเอาปลามาห้อยไว้ ค่อยๆเอาใส่น้ำค่ะ ดูลุงคริสค่ะกำลังดูแลสวนอยู่ค่ะ นกก็แบบเยอะค่ะ นกตอนนี้เยอะมาก เพราะมากินข้าวเห็นไหมคะ บินกันเต็มไปหมดดูค่ะ ดู ดู เต็มไปหมดเลยค่ะนก อ้าวเพื่อนมาใส่รอบใหม่เหรอ ต้องมาซื้อใหม่ใช่ไหม กล้องอ่ะ เออหันไปอยู่นะมัน